รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้ค่ะแมวพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราได้รับเชิญนะคะจากเกสคนสำคัญเลยค่ะ ซึ่งท่านนั้นเป็นป้อเมืองเจียงใหม่นะคะ ท่านก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะอุ๊ย ได้เวลาแล้วค่ะ ตอนนี้ท่านนัดแมวเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านเลยดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ วันนี้นะคะแมวก็อยู่กับ Special Guest นะคะ ซึ่งได้เชิญแมวค่ะ และแฟนๆรายการนะคะ มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และแมวก็อยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สวัสดีท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องแมวครับ
ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่เชียงใหม่นี้ค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจจะมาเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ทราบว่าท่านมีการเตรียมความพร้อมนะคะ หรือว่าแผนงานในเรื่องการท่องเที่ยวที่จะรองรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่เที่ยวได้ทุกฤดูกาลมีคนมาเที่ยวทั้ง 12 เดือน
โอ
อาจจะเบาไปบ้างในช่วงฤดูร้อน
้
แต่หน้าฝนก็ไม่ได้ลดลง
ค่ะ
หน้าหนาวอาจจะมากเป็นพิเศษ แล้วก็
ค่ะ
ทำให้การเดินทางสะดวกก็มีการเพิ่มเที่ยวบิน เดี๋ยวนี้บินได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วเที่ยวบินวันละ 200 กว่าเที่ยวที่จะพาคนจากภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศไทยเนี่ย
อืม
บินตรงมาเชียงใหม่
แล้วที่นี่เนี่ยถือได้ว่ายังเป็นอีกหนึ่งเมืองเลยที่เป็นศูนย์กลางของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆด้วย
ครับเป็นเมืองวัฒนธรรมที่ยังมีร่องรอยแล้วก็มีสิ่งสวยงามเนี่ยปรากฏให้เห็นวัฒนธรรมล้านนาเนี่ยอยู่คู่กับเชียงใหม่มากว่า 700 ปีนะครับแล้วก็ศิลปะต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างวัดวาอารามหรือแม้กระทั่งอาหารการกิน้
โอ ค่ะ <chuckles>
สำเนียงการพูดเนี่ยก็ยังคงวัฒนธรรมล้านนาและสืบต่อมาให้พวกเราได้ติดตามทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นวัฒนธรรมล้านนาที่น่ามาค้นหาครับ
อืม ในเรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาติ เชิงอนุรักษ์ต่างๆเนี่ยเชียงใหม่ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน
เชียงใหม่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในเรื่องของป่าเขาลำเนาไพรตามเทือกเขาตามดอยต่างๆทั้ง
ค่ะ
25 อำเภอเรามีกระจายอยู่ทั่วไป นะฮะแล้วก็คงความอุดมสมบูรณ์ให้เลือกจะไปม่อนไหนไปถ่ายรูปที่ไหนไปทานอาหารที่ไหนเนี่ยเป้าหมายปลายทางเนี่ยได้รับการรีวิวได้รับการคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สะดวกต่อการมาครับ
อืม <chuckles> ค่ะ ท่านขาวันนี้ค่ะ เมื่อท่านชวนแมวนะคะ แล้วแฟนๆรายการค่ะ มาที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านจะพาแมวไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ แนะนำที่ไหนบ้างเอ่ย
นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามที่มีทั้ง
ค่ะ
25 อำเภอสิ่งหนึ่งที่คนมาเชียงใหม่ต้องไม่พลาดก็คือการมาไหว้พระ
ค่ะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือวัดป่าดาราภิรมย์
ค่ะ
สำหรับคนที่อาจจะมีเวลา 1 วัน
ค่ะ
หรือ 2 วันเอาใกล้ๆมาวัดป่าดาราภิรมย์เนี่ยอยู่อำเภอแม่ริม
อืม
ออกมาจากเมืองเชียงใหม่ประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ
โอ้ใกล้มากนะคะ
ใกล้มากฮะแล้วก็ใกล้ๆวัดป่าเนี่ยจะมีตำหนักของเจ้าดารารัศมีอยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
ก็ ยังคงสภาพที่สวยงามนะครับ
อ๋อก็แวะไปกราบท่านได้
ไปกราบท่านได้อำเภอแม่ริมที่เรายืนอยู่ตรงนี้นอกจากวัดและก็ตำหนักของเจ้าดาราเนี่ยยังมีธรรมชาติที่สวยงาม
ค่ะ
ถ้าสำหรับคนสมัยนี้เขาชอบเช็คอิน
อ๋อใช่ค่ะเหมาะกับหนูมากเลยค่ะ
ใช่ไหมเช็คอิน ถ่ายรูปสวยๆคนสวยต้องคู่กับอะไร
เช็คอินต่างๆ แชร์ location
ดอกไม้สวยไหม
ความสวยความงามดอกไม้ค่ะ <chuckles>
ดอกไม้สวยที่แม่ริมเนี่ยมีสวนดอกไม้สวยๆอยู่10 กว่าแห่ง
โอ้โฮเยอะมากๆเลย
นะครับ ให้เลือกกันไปซึ่งวันนี้นักท่องเที่ยวเขาจะเช็คของเขาเองว่าที่ไหนนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนี้ที่จะแนะนำให้ไปก็แล้วมีชื่อเสียงดังมากก็
ค่ะ
I Love Flower Farm เดี๋ยวไปดูนะครับเที่ยว
โอ้
I Love Flower Farm เสร็จก็ไปเที่ยวฟาร์มอื่นๆต่อ
อืม
แล้วแต่เวลาจะอำนวยนะครับสวยมากๆผมไปมาแล้ว
ค่ะ โอ้โฮจะต้องไม่พลาดแล้วล่ะค่ะตามรอยท่านผู้ว่านะคะแนะนำเราไปค่ะเอาละค่ะตอนนี้แมวจะขอให้ท่านนะคะพาแมวค่ะเยี่ยมชมสถานที่ภายในวัดสักนิดหนึ่งค่ะ
นะครับ ครับ
ตามมาเลยค่ะทุกท่านค่ะ
ไปชมด้วยกันครับ
ท่านค่ะตรงนี้เรียกว่าตุงใช่ไหมคะ
แต่แต่งเป็นลักษณะของโคม
อื
ช่วงนี้ใกล้ยี่เป็งแต่มีขนาดใหญ่ขนาดเล็กเนี่ย
ม อ๋อ
ตกแต่งตามบ้านเรือนเป็นความเชื่อประจำปีโคมไฟก็คือแสงสว่าง
อืมแสดงถึงความโชคดี
ครับ
ชีวิตเจริญรุ่งเรือง <chuckles>
ครับแล้วแต่ความเชื่อของคนแต่ที่แน่ๆคือสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
สวยงาม
<chuckles>
นี่ก็คือวิหารของวัดป่าดาราภิรมย์ ก็จะเป็นใช้ทำพิธีอะไรต่างๆ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิหารหลักเลย ภายในวิหารหลักนี่สวยมากๆเลยนะคะ
สวยมากๆครับ มาเชียงใหม่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับรู้ถึงเลยก็คือคนเชียงใหม่เนี่ยเขาเคารพพระราชายาเจ้าดารารัศมี
ค่ะ
ในรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณอันประเสริฐต่อประชาชนคนเชียงใหม่อย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในด้านของการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมฟ้อนเล็บ
ค่ะ อ๋อ
ก็มาจากพระองค์ท่านที่รวบรวมคำตำราต่างๆการฟ้อนนะพระองค์ท่านจะรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมไว้มาทำรายได้ให้กับคนเชียงใหม่เป็นอาชีพได้อย่างมากมายครับ
ค่ะ เจ้าดารารัศมีเป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อการรวมล้านนาเข้ากับสยามและฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมล้านนาและเป็นผู้คุณูปการให้กับชาวเชียงใหม่จนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นในวันที่ 9 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ขององค์เจ้าดารารัศมีค่ะจึงเรียกวันนี้ว่าวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะแมวก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ภายในมณฑปพระจุฬามณีศรีบรมธาตุหรือหอแก้วค่ะ ประดิษฐานพระทันตธาตุเจ้า พระเขี้ยวฝาง หรือว่าฟันกรามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ซึ่งถือเป็นพระทันตธาตุ1ใน 36 องค์ ที่ไม่ได้ถูกเพลิงทิพย์ไหม้ไปพร้อมกับพระพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค่ะ มีวรรณะสีดอกจำปา หุ้มด้วยทองคำ มีอักษรจารึกว่าสักยะ อันเป็นพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค่ะ และตอนนี้นะคะแมวก็อยู่ภายในพระบรมธาตุเจดีย์เฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งความพิเศษของที่นี่นะคะ เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท4รอยจำลองค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ โอ้โหรอยพระพุทธบาทนั้นมี4รอยซ้อนกันอยู่ค่ะ ในฐานะที่ท่านเป็นป้อเมืองเจียงใหม่นะคะ อยากให้ท่านค่ะเชิญชวนนะคะแฟนๆรายการแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะ ให้มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ในช่วงปลายปีรวมไปถึงนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ
เชียงใหม่เป็นเมืองที่เดินทางสะดวกมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเสน่ห์ทั้งของธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
สถานที่สวยๆศิลปะล้านนาอาหารการกินที่แสนอร่อย
อื
และที่สำคัญ
ม
รอยยิ้มของคนเมืองนะครับอันนี้คือเสน่ห์ล้านนาที่มาถึงแล้วเห็นรอยยิ้มแล้วก็อยากกลับมาอีกทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
เชียงใหม่มาได้ทุกวันนะครับเชียงใหม่เที่ยวได้ตลอดปีมาแอวเชียงใหม่กันนะครับ
มาแอวเชียงใหม่กันเยอะๆค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องแมวครับ
หลังจากที่เราค่ะได้ไปชมศิลปวัฒนธรรมนะคะ และไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดป่าดาราภิรมย์เกษมเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังมีอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ท่านได้แนะนำให้เราไปเที่ยวกันนะคะแมวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมดอกไม้สวยๆนะคะ กันที่ I Love Flower Farm ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
จริงๆ I Love Flower Farm ปีนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 4 โซนค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็จะเป็นทุ่งดอกไม้สีม่วง ให้feeling ความรู้สึกเหมือนไปเที่ยวโพรวองซ์ฝรั่งเศส
The destination. The destination.
และตอนนี้ค่ะแมวก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่ I Love Flower Farm ค่ะ ที่ท่านป้อเมืองหรือว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ แนะนำเชิญชวนให้เรามาที่นี่กันนะคะ ก่อนที่จะไปชมฟาร์มดอกไม้สวยๆเราก็ต้องไปซื้อบัตรกันก่อนเลย นี่ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้ามากี่ท่านคะ
มาหนึ่งท่านค่ะ
ค่ะหนึ่งท่านนะคะจะอยู่ที่120 บาทนะคะ
ได้เลยค่ะสแกนจ่ายได้ไหมคะอ๋อ
ได้เลยค่ะสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ
จึงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ อันนี้จะเป็นบัตรเข้าฟาร์มของเรานะคะ
ค่ะ
บัตรนี้นะคะจะรวมค่ารถไปกลับนะคะ
อ
แล้วลูกืค้าก็ยังจะได้เป็นเซตของว่างแบบนี้ในฟาร์มด้วยนะคะ
ม โอ
ซึ่งวันนี้จะเป็นขนมต้มกับน้ำสมุนไพรนะคะซึ่งแต่ละวันเนี่ยจะมีไม่เหมือนกัน
้ ค่ะ อ
จะเป็นกลุ่มแม่บ้านจากในชุมชนของเรานะคะ
ืม
เป็นคนที่ทำขึ้นมาในทุกๆวันเลยค่ะ
ค่ะ อุ๊ย
สดใหม่เลย
ว้าว มาเที่ยว I Love Flower Farm นะคะ ก็ยังได้ช่วยเหลือชุมชนด้วยค่ะ แล้วก็ยังได้ทานเครื่องดื่มสมุนไพรกับอาหารขนมอร่อยๆ ฝีมือกลุ่มแม่บ้านในชุมชนอีกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครค่ะที่มีแผนล่วงหน้านะคะ สามารถซื้อบัตรเข้าในฟาร์มเนาะนะคะ ผ่าน Traveloka ได้ด้วยนะคะ ก็ราคาจะพิเศษอยู่ที่ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ที่ I Love Flower Farm แห่งนี้นะคะ ทุกท่านที่มาถึงแล้วจะต้องมาจอดรถที่ลานจอดรถแห่งนี้ค่ะ แล้วก็จะต้องขึ้นรถแบบนี้ค่ะ เป็นรถสามล้อนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ โอ้โหหนุ่มๆค่ะ คนขับของเรานะคะ ก็เป็นป้าอุ้ยค่ะ ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้แหละทำให้เรานะคะได้ช่วยเหลือชุมชนนั่นเองค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะที่เราจะไปขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะไป I Love Flower Farm กันค่ะ ไปชมกันดีกว่าว่าดอกไม้ในฟาร์มจะสวยแค่ไหนตามมาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ คุณลุงคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เที่ยวให้สนุกนะครับ
ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณปุ้ยนะคะ ซึ่งเธอเป็นเจ้าของ I Love Flower Farm ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปุ้ยคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณปุ้ยคะก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้คุณปุ้ยเนี่ยบอกถึงคอนเซปต์จุดเริ่มต้นของการสร้าง I Love Flower Farm ค่ะ
ค่ะ จริงๆ แล้ว I Love Flower Farm เราเกิดมาแล้วตั้งแต่ 16 ปีที่แล้วเราทำไม้ตัดดอกเป็นวิสาหกิจชุมชนในชุมชนตำบลเหมืองแก้วนะคะแล้วเราก็เห็นว่าลูกค้าเราหลุดไปค่อนข้างจะเยอะ
โอ้ ค่ะ อืม
ก็เลยชวนชุมชนนะคะเข้ามาเปิดสวนดอกไม้ในสำหรับการท่องเที่ยว
อ๋อ ชุมชนก็มีส่วนร่วมกับเราด้วย
ใช่ค่ะ จริงๆ I Love Flower ไม่สามารถทำคนเดียวได้
ค่ะ
ถ้าสังเกตเห็นว่าเราทำที่จอดรถนอกชุมชนค่ะเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน
อืม
อยากให้ชุมชนเนี้ยยังเป็นชุมชนที่ปุ้ยเคยอยู่ตั้งแต่เด็กๆไม่อยากให้รถมันติด
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ ไม่ใช่แค่สวนดอกไม้เท่านั้น
อืม
แต่ว่ายังมีคนลุงที่ขับรถพ่วง
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งร้านอาหารร้านค้าต่างๆ
อืม
สามารถเปิดในพื้นที่ตรงนั้นได้ เป็นการสร้างรายได้ชุมชนอีกด้านหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ค่ะ เราตั้งใจให้เป็นเรื่องของ Flower Creative Space
ค่ะ
ก็ไม่ได้ทำแค่ I Love Flower Farm เท่านั้น หรือในชุมชนเท่านั้น เราชวน partner ต่างๆ เข้ามาอยู่ใน I Love Flower Farm ด้วย
อืม
ก็จะเป็นอย่างเช่น ร้านจอยที่ทำเรื่องของ
ค่ะ
taste เรื่องของอาหารค่ะ แล้วก็ของโพซี่ที่ทำมาจากดอกไม้จากกระดาษสาแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยอะไรเงี้ยดอกน้ำหอมเป็นเรื่องของ sensation แล้วก็มีของกัมบี้ที่มาทำเรื่องดอกไม้เรื่องกำช่อดอกไม้ให้ลูกค้าถ่ายรูป
ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ
อีกอันนึงก็คือ Buddy Bee Buddy Bee โซนนู้นเป็นไอศครีมที่ทำมาจากดอกไม้
อ๋อ อุ๊ย
เป็นไอศครีมผึ้งอะค่ะใช่น้ำผึ้งแล้วก็
อืม
มีกลิ่นของกุหลาบเข้าไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของช่างภาพของ
ค่ะ
I Love Flower Farm ที่เป็น partner ที่ดีของเราค่ะ ตั้งใจให้มันเป็น Flower Creative Space ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ flower คนชอบดอกไม้ทุกอย่างอยากให้มารวมตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ
อื ม ค่ะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมนะคะของคนชอบดอกไม้เอาไว้ที่นี่เลยค่ะถามเพิ่มอีกนิดนึงค่ะเมื่อคุณผู้ชมแล้วก็เป็นแฟนรายการรวมถึงนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเนี่ยเมื่อเข้ามาที่
ค่ะ ค่ะ
I Love Flower Farm แล้วจะต้องไปโซนไหนบ้างเรามีทั้งหมดกี่โซนคะ
จริงๆ I Love Flower Farm ปีนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 4 โซนค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็จะเป็นทุ่งดอกไม้สีม่วง ให้ feeling ความรู้สึกเหมือนไปเที่ยวโพรวองซ์ฝรั่งเศส
อ
จะสังเกตเลยว่าเราตั้งใจปีนี้เราจะเป็นสีโทนเย็นค่อนข้างจะเยอะ
ืม ค่ะ
อยากให้ลูกค้านั่งนานๆ เป็นที่ relax ผ่อนคลาย เพราะว่าไม่ต้องเดินทางไกลไปต่างประเทศ
อาอืม
และอีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นทุ่งดอกกุหลาบส่วนอังกฤษ
ค่ะ
เราตั้งใจเป็นกุหลาบสายพันธุ์ ปกติเราส่งไปต่างประเทศเท่านั้นค่ะ
ค่ะอุ๊ย
ก็ตั้งใจให้มาโชว์เป็นคอนเซปต์ของปีนี้สองโซนที่เหลือปุ้ยตั้งใจให้มันเป็น flower field เป็นทุ่งหญ้า
อืม
เราเป็นผู้ผลิตดอกไม้ ฉะนั้นคอนเซปต์ของเราก็คือให้สัมผัสธรรมชาติให้มากที่สุด
ค่ะ
ก็คือเหมือนวิถีชีวิตของเราในหมู่บ้านในชุมชนของเราที่เป็นผู้ผลิตดอกไม้ค่ะ
คุณปุ้ยคะบัตรเข้าชม I Love Flower Farm ค่ะตรงนี้เนี่ยเมื่อเข้ามาภายในแล้วเราสามารถรับอะไรได้บ้างคะ
ค่ะเดี๋ยวปุ้ยพาไปดูค่ะ
ได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะคุณปุ้ยคะนี่ก็คือขนมแล้วก็เป็นเซตเครื่องดื่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็น Welcome Set ของ I Love Flower ค่ะ
อื ม
ทุกท่านได้เข้ามาเนี่ยก็จะเอาตั๋วแรก
ค่ะ
ก็จะมี
อืม
ขนมที่ผลิตจากผู้สูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็น้ำสมุนไพรค่ะ
ค่ะ
ที่ผลิตในชุมชนก็คือมาแต่ละครั้งอ่ะก็แล้วแต่วัตถุดิบในชุมชนที่มีแบบไหนบ้าง
อ๋อ
คือเราตั้งใจให้ใช้วัตถุดิบในชุมชนให้อย่างคุ้มค่า
ค่ะ
ฉะนั้นอ่ะมาแต่ละครั้งจะไม่เจอไม่เหมือนกัน แล้วก็หลอดเรื่องสำคัญก็คือหลอดเนี่ยค่ะหลอดต้นข้าวเราไม่อยากให้เกิดการเผาในชุมชน
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ในบริเวณใกล้ๆเรายังมี การปลูกข้าวถ้าสมมุติมันเกิดมูลค่าขึ้นมา
อืม
ชาวบ้านก็จะรู้สึกว่าห่วงแหนและเกิดรายได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาต
แรกเลยนะคะ
แลกเซตนี้เลยค่ะคุณปุ้ย
ค่ะ ได้เลยค่ะ ลองชิมดูนะคะ
<laughs> ค่ะ สีน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่อยากให้มันถ่ายรูปได้ด้วยเป็นคอนเทนต์ด้วยค่ะ ใช่ เข้ากับกระแสค่ะ
อ๋อ ต้องบอกว่าขนมอร่อยมากค่ะ ตัวแป้งแบบนิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็แบบโอ้โห ตัวไส้เนี่ยหวานน้อยหวานน้อยอร่อยมาก ฝีมือกลุ่มแม่บ้านของเราเด็ดมากจริงๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวชิมน้ำกันบ้างนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
คุณปุ้ยคะในช่วงอากาศเย็นๆปลายปีแบบนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเข้าช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะเรามีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าแฟนๆรายการบ้างคะที่นี่
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีเทศกาลบอลลูนค่ะในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ค่ะ
โอ้ ค่ะ
จนถึงวันที่ 7 มกราเลยสำหรับใครที่มาต้องการมาเที่ยว
อืม
I Love Flower แล้วก็ขึ้นบอลลูนค่ะขึ้นได้เลยก็จะเป็นคอนเซ็ปต์แบบชมแสงสุดท้ายของปีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ <chuckles>
ใช่ก็จะมีบอลลูนขึ้นก็ขึ้นตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็น
ค่ะ
จนถึง 6 โมงเย็นค่ะสามารถมาถ่ายรูปบอลลูนหรือขึ้นกิจกรรมบอลลูนได้
อืม
<laughs> ราคามันก็ค่อนข้างจะน่ารักราคาคนไทยอ่ะเพียงแค่
ค่ะ
1,200 บาท
อืม
แล้วก็ มีพร้อมกับบุฟเฟ่ต์หมูจุ่มแล้วก็แถมฟ้รีก็คือถ่ายภาพโดรน
โอ อาถ่ายภาพโดรนให้ด้วย
ใช่ค่ะถือว่าคุ้มค่าสุดๆใช่ค่ะ
อุ๊ย คุ้มค่ามากๆเลยนะคะเอ๊ะคุณปุ้ยคะหมูจุ่มที่มีให้เนี่ยเซตที่บอกว่าหมูจุ่มน่ารักมากเราขึ้นไปทานกันบนบอลลูนเลยหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะทานอยู่ข้างล่างค่ะใจเย็นนะคะเราทานในสวนดอกไม้ที่
อ๋อ ค่ะ
บอลลูนขึ้นอยู่ตรงกลางของสวนดอกไม้ทั้งหมดในพื้นที่ทั้งหมด16 ไร่อะค่ะ
16ไร่เลย
ใช่ค่ะมันเป็นบรรยากาศโรแมนติกก็คือเรายิ่งขึ้นช่วงเย็นอะท้องฟ้าสีมันจะเป็นสีชมพูแล้วก็มาแบบเหมือนดินเนอร์เล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงสนามหญ้าของ
อืม อ๋อ ค่ะ
I Love Flower Farm ในลานกิจกรรมของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อ1รอบในการขึ้นบอลลูนเนี่ยค่ะสามารถใช้ระยะเวลาได้ประมาณยาวนานแค่ไหนคะ
ประมาณ 5-7 นาทีค่ะก็ขึ้นไปชืมแสงสวยๆข้างบนชมบรรยากาศถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างถ่ายรูปข้างล่างเล่นกันต่อค่ะ
อ ม อ๋อโอ้โฮมีมุมถ่ายภาพสวยๆเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะซึ่ง 1,200 บาทเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเข้าแล้วรวมค่ากิจกรรมทุกอย่างแล้วค่ะ
อืม ค่ะถ้าเกิดว่าอยากติดตามข่าวสารเรามีช่องทางอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะตอนนี้ค่ะเรามี TikTok I Love Flower Farm แล้วก็
ค่ะ
I Love Flower Farm Fanpage แล้วก็ IG ค่ะ
อืม
I Love Flower Farm ค่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ
ค่ะ
Line Official ค่ะ @iloveflowerfarm ค่ะ
ค่ะติดตามกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาแวะพักเติมพลังกันก่อนเลยค่ะเมนูที่อยู่ข้างหน้าแมวตอนนี้นะคะอย่างแรกเลยตรงนี้ค่ะครัวซองอัลมอนด์ค่ะโอ้น่าทานมากๆอัลมอนด์แบบเน้นๆเลยค่ะอีกหนึ่งเมนูทางด้านนี้นะคะก็คือครัวซองช็อกโกแลตค่ะซึ่งทั้งสองเมนูนี้นะคะก็มาจากร้านโจโคค่ะจำหน่ายอยู่ภายใน I Love Flower Farm แห่งนี้ค่ะชิมกันเลยเรามาเริ่มจากนี่ครัวซองช็อกโกแลตกันก่อนเลยค่ะ ครัวซองกรอบมากค่ะ อืมโอ้โฮอร่อยมากๆเลยค่ะนี่ครัวซองช็อกโกแลตนะคะแป้งเขาเนี่ยมีความฟูมีความบางกรอบค่ะผสมกับตัวช็อกโกแลตด้านในแล้วซอสที่ราด top ด้านบนนะคะกลมกล่อมหอมมากๆเลยค่ะชอบเมนูนี้มาชิมอีกหนึ่งเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โฮ อืม โอ้รสชาติของครัวซองอัลมอนด์นะคะอร่อยมากๆเลยค่ะผิวของตัวครัวซองด้านนอกเนาะเขามีการเคลือบนะคะด้วยอัลมอนด์กรอบๆค่ะแต่ว่าด้านในเนี่ยเขาเหมือนแบบมีครีมอัลมอนด์นะคะแบบหวานน้อยอร่อยมากเนื้อของครัวซองค่ะที่เป็น layer มีความกรอบนะคะอุ๊ยอร่อยมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมค่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะ2เมนูอร่อยจากร้านโจโคค่ะซึ่งอยู่ภายใน I Love Flower Farm ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวแมวค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมโซนต่างๆของ I Love Flower Farm กันต่อเลยตามมาค่ะ
รูปที่ถ่ายสวยไหมครับเป็นยังไงบ้างครับผม
สวยค่ะชอบมากๆเลย
ครับ
The destination. The destination.
ตอนนี้นะคะแมวก็อยู่กับน้องเกมค่ะซึ่งเป็นช่างภาพที่จะมาถ่ายภาพให้แมววันนี้นะคะน้องเกมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเกมคะเรทการถ่ายภาพเนี่ยเรามีราคาอะไรยังไงบ้างคะ
ที่นี่นะครับจะเริ่มต้นที่ครึ่งชั่วโมงนะครับ30 นาที1,000
อืม
บาทไม่จำกัดคนไม่จำกัดรูปปรับแสงสีให้ด้วยสอนท่าโพสพาไปมุมต่างๆครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้ อา
แล้วถ้า1ชั่วโมงจะอยู่ที่2,000 บาทครับ
ค่ะน้องเกมส่งรูปให้พี่ทางไหนคะ
จะส่งให้ทาง LINE กับลิงก์ Google Drive ครับผม
แล้ว Google Drive เนี่ยที่ส่งให้มีอายุนานแค่ไหนคะในการเซฟรูป
มีอายุให้1เดือนนะครับเนาะจะเป็นแบบปรับแสงสีให้นะครับเนาะ
ค่ะ แต่งรูปให้เราด้วย
ใช่ครับ
โอ้
จะใช้เวลา1-3วันนะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับงานว่าค้างเยอะไหมใช่ครับ
โอเคค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปถ่ายภาพกันให้น้องเกมแนะนำพี่แมวนิดนึงค่ะว่ามีท่าโพสไหนที่แบบเข้าฮิตๆกัน <chuckles>
ถ้าเป็นตรงนี้ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับดอก
ค่ะ
Blue Salvia Giant นะครับเนาะก็จะเป็นท่าเดินครับการเดินมันจะเป็นธรรมชาติของคนมากที่สุดครับผมใช่ค้รับ
อืม ค่ะ โอ เดินมาตรงกลางทุ่งดอกไม้เลย
ใช่ครับ ยิ้มครับดีครับมองกล้องด้วยครับผมยิ้มหน่อย ดีครับสดใสร่าเริงครับหมุนตัวได้นะสวยครับมาเลยเรื่อยๆครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ รูปที่ถ่ายสวยไหมครับเป็นยังไงบ้างครับผม
สวยค่ะชอบมากๆเลย
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ช่างภาพเด็ดๆจากที่ I Love Flower Farm แบบน้องเกมเนี่ยเวลามาที่นี่ต้องติดต่อยังไงบ้างคะ
สามารถมาติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ของซุ้มช่างภาพได้เลยครับผม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเกมมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หลังจากที่เรานะคะไปถ่ายภาพกันเหนื่อยๆค่ะเราก็แวะมาเติมความสดชื่นกันนิดนึงนะคะตอนนี้ค่ะแมวพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่ร้าน Buddy Bee ค่ะซึ่งเป็นไอศครีม soft serve นะคะแล้วก็เขามีส่วนผสมของธรรมชาติด้วยเป็นรสกุหลาบนั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีส่วนผสมของน้ำผึ้งธรรมชาติด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะโหน่าทานมากๆเลย สำหรับท่านไหนนะคะที่ไปถ่ายภาพแล้วประทับใจดอกไม้สวยๆนะคะสามารถมาช้อปปิ้งดอกไม้ด้านนี้ค่ะกลับไปนะคะที่บ้านได้ด้วยร้านนี้ค่ะชื่อว่ากัมบี้ฟอริสตี้ค่ะสวยไหมคะมีหลากหลายแบบเลยนะ และนอกจากนี้นะคะที่นี่ค่ะก็ยังมีร้านนะคะ Posy Flower ค่ะซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะทำจากกระดาษสาค่ะนี่ค่ะสามารถเอาไปแขวนในรถได้นะคะมีหลากหลายแบบมีหลายสีมากๆเลย โหหอมมากๆค่ะนอกจากจะเอาไปใส่รถนะคะยังเอาไปไว้ในห้องนอนก็ได้นะคะเพิ่มกลิ่นอโรมาให้กับห้องของคุณค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะถือได้ว่าเป็น Destination นะคะสำคัญของเมืองไทยของเราเลยค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเพราะเมืองเชียงใหม่ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ได้แนะนำสถานที่สวยๆค่ะให้แมวพาคุณผู้ชมนะคะมาท่องเที่ยวกันค่ะหากปลายปีนี้นะคะท่านไหนที่ยังไม่มีสถานที่ไปเที่ยวนะคะก็อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กันเยอะๆค่ะและหากคุณผู้ชมนะคะเปิดมาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ช่วงต้นค่ะสามารถรับชมความประทับใจย้อนหลังได้นะคะผ่านช่องทางของแฟนเพจในรายการ The Destination ค่ะและกลับมาพบกับแมวและ The Destination ได้ใหม่นะคะทาง TNN ช่อง 16 วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The Destination.